โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของตัวแม็กยางเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นสมนาคุณรูปภาพจากทางร้าน AA Auto Max นะครับ หรือ AA Auto Racing นะครับ เบอร์โทร 0852024430 นะครับ ตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามหรือเข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วและอยากเปลี่ยนแม็กยางนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ๆนะครับที่มาออกรถกับเราทางโชว์รูมฟอร์ดสุขุมวิท 62 ตรงบางจากเนี่ย ทางเราก็ได้ดีลกับร้านไว้แล้ว ก็สามารถเปลี่ยนแม็กยาง ออกไป จบทีเดียวได้เลยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอในส่วนของตัวแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ แม็ก ยางขนาด 18 สำหรับตัว Ford Next Gen ตัวใหม่เนี่ย เราจะเริ่มใส่ได้ในตัว น่าจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ จริงๆใส่ได้ทุกรุ่นต้องบอกอย่างนี้ก่อน ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีถ้าเป็นขอบ 16 เนี่ย มันจะใส่ตั้งแต่ XLT ลงมานะครับ 18 ก็ใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับเนี่ย 18 ขอบ 18 ส่วนมากก็จะใส่ แก้มเตี้ย นี่นะครับ Fuel ซูด มาดูลายนะครับลองชมลายดูนะครับ ตัวนี้นี่ครับแม็กก้านเนี่ย 18 ใส่สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ของ PA นะครับร้าน AA ลูกค้าใหม่ๆก็มาออกรถกับทางเราแล้วก็ดีลกับทางร้านไว้แล้วนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับแม็กยาง มีให้เลือก อย่างจุใจเลยครับ ขอ 18 นี่ก็สวยครับ อันนี้ก็ยอดนิยมครับ นี่กงจักรนะครับโอเอซิส สวยครับ สีแดงนะครับ นี่นิมโปรเจกต์ ลูกค้าท่านใดมองหารถใหม่ก็ติดต่อมานะครับ ที่ทางYouTube ทางช่องเรานี่แหละครับ คือติดต่อมาได้เลย นะครับ ก็ ทักมาก่อนเดี๋ยวเราแจ้งเบอร์โทรไปนะครับ ก็ออกรถโปรโมชั่นแบบไหน แต่งแบบไหนก็ลองแจ้งเรามาได้นะครับ ส่วน เรื่องแม็กยางเราก็ไว้ใจทางร้าน AA นะครับ ถ้าใครสนใจ จะ ไปติดตั้งล้อ แม็กยางเองก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0852024430 นะครับ AA Auto Racing นะครับ หรือ AA Auto Max นะครับ แต่ว่าถ้าออกรถใหม่ก็ติดต่อมาทางเราเลยครับ แล้วก็แม็กยางแล้วก็เทิร์นแล้วก็ออกรถพร้อมแต่งไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากในเรื่องของ รถใหม่ไปด้วยนะครับเผื่อท่านใด ยังมองหารถใช้งานอยู่นะครับแล้วก็อยากจะแต่งแม็กยางก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ4ประตู แคป มีหมดนะครับ หรือเป็นรถ ครอบครัวก็มีนะครับเป็นตัวเอเวอเรสต์นะครับส่วนแรปเตอร์ก็ยังไม่มีการส่งมอบก็ยังไม่พูดถึงดีกว่า แรปเตอร์นี่ไม่ได้แต่งอยู่แล้วครับคือเขามาดีอยู่แล้วนะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ทักสอบถามเข้ามานะครับ